สวัสดีครับพี่น้องปองปาย วันนี้วันพุธ
อาจารย์ซักเลย
ฮะ
อาจารย์ซัก
ซักจันนะ
เออแล้วเป็นผู้เลย
ห่วยเสียแล้วซักไงวะนะ
อ๋อค่าคู่สองร้อยเอาจะหูไปเลย
ฮะ
ผมยังอยู่ซักเรา
บอก
มาเอา เมื่อได้เงินออก
เออ บ้านเราอยู่ใส่
อืม จ่อยนี่
บอกเออวะคนจะมานอนซักอยู่ได้เรา
ซักวันอาทิตย์บ่
สิให้เราหล่อมให้นะ
ตีก่อน
เออ
ผมบอกเดียวสองว่า แต่ว่า ของเราอาจารย์เราซักลูกหมู เลี้ยงซักหมู
บอกแล้วเดี๋ยวข่อยก็จะหล่อมอยู่เพราะว่า
เอ้ยย่ำแมวออกมาแล้วบอกเราเดียว
เพราะว่าเสือมัน หลุดตลอดนะวัน วันศีลนี่อยากไปกินเหล้าตลอดเลย
ดีกว่า
อืม
เจ้าต้องเจ้ามีเสียงพอแก่บ่
นี่
ถ้ามีก็มีแต่ตีกรอบก็จบ
มี
แต่ส่วนหลายครับ
มีจะเสือเอาใส่แขนนี่ที่อีกเสียนหนึ่ง
ก็ส่วนหลายครับซักอันนี้เขาสิเอาเสียนพ่อแก่ควบเลย ถ้าผู้ใดบ่ซักควบไปเรียบร้อยหลอนหมด